สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับ วันนี้มาพูดถึงเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยนะครับ หลังจากที่ลงสนามแข่งขันในรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง เนาะ ก็สามารถเก็บชัยชนะต่อไต้หวันไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะฮะ เดี๋ยวมาพูดถึงรายละเอียดของเกมการแข่งขันในแมตช์นี้กันนะครับผม ทีมชาติไทยของเราหลังจากที่ตกรอบนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอล เอ วี ซี Challenge ครับ สองพันยี่สิบสี่ นะฮะที่บาห์เรนนะ เราเป็นแชมป์เก่าแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้นะครับ ก็หล่นมาเล่นในรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง นะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างบังเอิญเนาะ คือทีมจากอาเซียนเนี่ยในรายการนี้เนี่ยมีทั้งหมด สี่ ทีมนะฮะ ก็จะมีไทย อินโดนีเซีย เวียดนาม แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับ เป็น สี่ ชาติยักษ์ใหญ่ที่ลงเล่นใน ซี วี League ด้วยซ้ำไปนะฮะ ได้ลงเล่นในรายการนี้ทั้ง สี่ ทีมเลย แต่ว่ากลายเป็นว่าทางฝั่งของเวียดนามนะฮะ ทีมเดียวนะที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้ เพราะว่าเวียดนามเนี่ยเอาชนะไต้หวันนะครับ แต่ไต้หวันเนี่ยก็ส่งชุด ยู ยี่สิบ มาเล่นนะฮะ เลยทำให้ทางเวียดนามเนี่ยสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับ แล้วก็ทั้งฟิลิปปินส์นะครับ ทั้งไทย ทั้งอินโดนีเซียเนี่ยก็ตกรอบหมดเลยนะ มีแค่เวียดนามเท่านั้นที่เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้ ค่อนข้างแปลก คือถ้าเวียดนามตกมาเล่นด้วยกันเนี่ย โอ้โห มันจะครบอาเซียนทั้ง สี่ ทีมเลย แต่ของเราเนี่ยหลังจากที่แพ้ให้กับคาซัคสถานมาเมื่อวานนี้นะ เราก็มาเล่นเกมในรอบจัดอันดับรอบนี้นะครับ รอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง นะ แล้วก็มาเจอกับคู่แข่งนั่นก็คือไต้หวันนะ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปไต้หวันเขาส่ง ยู ยี่สิบ มาแข่งขัน มันก็ไม่ได้หนักมากเนาะ เออ ดูจากฟอร์มการเล่นของทางไต้หวันใน สอง เกมแรกแล้วก็ยังถือว่ายังเป็นบอลเด็กอยู่นะครับ ยังมาเจอบอลผู้ใหญ่ก็อาจจะตื่นสนามหน่อย รวมไปถึงการมาเล่นใน ในแมตช์ผู้ใหญ่มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งทางไต้หวันนี่ก็แพ้ออสเตรเลียแล้วก็แพ้เวียดนามมาในรอบแรกนะครับ โดยที่เกมในแมตช์นี้เนี่ยทางโค้ชปาร์คกีวอนนะครับ กุนซือทีมชาติไทยก็มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเล็กน้อยนะครับผม โดยที่มือเซตก็เป็นบุญยฤทธิ์วงทรนะครับ หัวเสาสองคนเป็นสุภกรเจนไทยสงฆ์ได้ออกสตาร์ทคู่กับอนุรักษ์พันรำนะครับ ส่วนบีหลังเป็นอมรเทพพลฐานหัวหน้าทีมนะครับ บอลเร็วสองคนเป็นประเสริฐปิ่นแก้ว จับคู่กับอนุชิตภักดีแก้วนะฮะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงประมาณ สองสาม ตำแหน่งนะครับผม บอลเร็วจากที่ใช้กฤษดาก็เหมือนแมตช์นี้ให้กฤษดาได้พักไปเลยนะ ให้ยามีนได้พักไปเลย หัวเสาก็แมตช์นี้เปลี่ยนมาใช้สุภกรนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอนุรักษ์คู่กับทางด้านของจักริดถนอมน้อยนะ ส่วนไต้หวันเองเนี่ยคือเขาก็ใช้สไตล์เดียวกันกับทีมหญิงเลยนะ ทีมหญิงเนี่ยเขาส่งชุด ยู ยี่สิบ มาเล่น เอ วี ซี Challenge นะครับ ทีมชายก็ส่ง ยู ยี่สิบ มาเล่นรายการนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมองในมุมนึงก็ถือว่าดีนะครับ เป็นการให้โอกาสเด็กๆดาวรุ่งนะครับ แต่มองในอีกมุมนึงก็คือมันเป็นรายการของทีมชุดใหญ่ มันก็เชิงประมาณว่าไม่ให้เกียรติรายการนะเนาะ อันที่เขาพูดกันตามตรงนะครับ เพราะมันเป็นรายการชุดใหญ่รวมไปถึงเป็นการคัดทีม วี เอ็น แอล แต่ทีมที่ส่งตัวผู้เล่นมาแบบนี้ก็คงมองแล้วแหละว่ารายการนี้เขาไม่ได้คาดหวังเขาไม่ได้เน้นนะ เขาก็เลยส่งเด็กมาเล่น ถ้าไม่ส่งมาเล่นเนี่ยมันจะมีปัญหา อาจจะต้องเสียค่าปงค่าปรับอะไรกันไป เอาว่าส่งมาแล้วกัน แต่ว่าก็ส่งมาแล้วก็ให้โอกาสเด็กๆเล่นไปเลย หรือแม้แต่อินโดนีเซียนะฮะ อินโดนีเซียเนี่ยก็ส่งชุดเด็กมาเล่นเลยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยลีกเขายังไม่ปิดนะ ตัวผู้เล่นที่เล่นลีกเนี่ยตัวดังๆของเขาอะไม่ส่งมาเลยนะครับ ทั้งชายทั้งหญิงก็ทำเหมือนกัน ไต้หวันก็ทำเหมือนกัน <laughs> ถือว่าแบบเป็นอะไรที่ค่อนข้างแหมผิดคาดนิดนึงนะเออมันก็น่าเสียดายตรงที่แบบรายการนี้มันควรจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่แบบทีมใหญ่ๆเขาอยากจะมาลงแข่งขันแย่งพื้นที่ไปเล่น วี เอ็น แอล แต่มันก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่ามันอาจจะเป็นความความใฝ่ฝันที่จะไกลนิดนึงเนาะถ้าจะมองไปถึง วี เอ็น แอล ไปเลยอ่ะนะฮะแต่ก็อย่างน้อยก็ส่งมาซะหน่อยแต่นี่ก็เป็นสองชาตินะที่ส่งเด็กมาเล่นเลยทั้งอินโดนีเซียรวมไปถึงทั้งไต้หวันเองก็ใช้แผนนี้ทั้งหมดอ่าซึ่งในแมตช์นี้นะครับทีมไทยของเราเองก็ถือว่าด้วยความที่เราเจอกับเด็กด้วยนะครับเราเจอกับเด็กชุด ยู ยี่สิบ ด้วยมันเลยทำให้แบบฟอร์มการเล่นของเรามันก็ดูดีมากขึ้นนะครับเด็กเองก็ยังมีข้อผิดพลาดบอลรับเสิร์ฟเห็นได้ชัดเลย error ก็เสียกันเองเยอะนะครับรวมถึงเกมรุกก็ยังไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับทีมไทยเองสองเกมแรกก็อาจจะยังดูไม่ค่อยจะจะสู้ดีมากนักนะเออฟอร์มการเล่นยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างมากนะฮะแต่พอมาแบบนี้ก็ยังเหมือนเดิม <laughs> ผมว่าไม่ต่างจากเดิมแต่ว่าเราเจอคู่แข่งที่ไม่ได้หนักมากไงเออแบบนี้เราเจอคู่แข่งที่ชิลๆนิดนึงนะฮะแล้วเด็กก็เหมือนเจอเราแล้วมันก็แบบเขาก็สู้เต็มที่เท่าที่เขามีแล้วแหละแต่ด้วยความที่อ่ะเราก็ตัวผู้เล่นค่อนข้างครบเครื่องกว่านะเซตแรกเราชนะไปนะครับผมที่คะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นะครับก็ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เซตพอเข้าสู่เกมในเซตที่สองเนี่ยทีมไทยก็ยังส่งตัวผู้เล่นชุดเดิมลงสนามนะเอาจริงผมยังอยากเห็นแบบว่าลุงปาร์คให้โอกาสอีกคนก็คือน้องดอมนะฮะชัยวัฒน์ถุมคำซึ่งดอมเนี่ยลงมาในแมตช์แรกที่เจอกับปากีสถานแต่ว่าแมตช์ที่สองไม่ได้เล่นเลยนะแมตช์ที่แพ้คาซัคแมตช์นี้เขาหวังว่าเออจะเห็นดอมลงมาเล่นหน่อยแต่ลุงปาร์คก็ไม่ใช้เลยนะฮะไม่รู้ว่าน้องมีอาการบาดเจ็บหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะเลยไม่ใช้นะฮะรวมไปถึงอีกคนก็คือฟุกนะสุทธิพงษ์ดอนหลักคำคนนี้ก็น่าจะเจ็บแหละเพราะถ้าไม่เจ็บน่าจะใช้ไปแล้วกลายเป็นว่าตำแหน่งบีหลังเนี่ยโค้ชปาร์คก็ให้ทางด้านของธนทัศน์มาเป็นตัวซับตัวเปลี่ยนกับทางด้านของอมรเทพแทนนะครับผมก็กลายเป็นว่าฟุกเนี่ยน่าจะมีอาการบาดเจ็บเพราะว่าวันที่ผมไปดูซ้อมนะฮะก่อนที่ทีมจะเดินทางเนี่ยฟุกก็มาแค่ยืดร่างกายกับทีมนะไม่ได้ไปลงซ้อมด้วยก็เดาว่าก็คงน่าจะเจ็บแหละซึ่งก็ถือว่าซวยนะ <laughs> ใช้คำไหนไม่ได้นอกจากคำว่าซวยนะครับเพราะว่าฟุกเนี่ยติดไปเล่นซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชาด้วยแต่ว่ารายการนั้นเนี่ยโค้ชยุ่นก็บอกว่าทั้งฟุกแล้วก็เติร์กเนี่ยก็เจ็บไม่ฟิตมากนักนะครับแล้วก็กลับมาก็พักรักษาตัวแบบยาวๆไปเลยรวมไปถึงตอนที่ประกาศรายชื่อมาในรายการนี้ เอ พี ซี Challenge เนี่ยมีชื่อฟลุกมาด้วยผมก็คิดว่าเออน้องน่าจะหายเจ็บและน่าจะพร้อมลงสนามแล้วแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะยังไม่หายแล้วแหมไม่รู้ว่าไปเจ็บตอนไหนไม่รู้ว่าไปเจ็บตอนหลังประกาศรายชื่อแล้วหรือว่าใส่ชื่อไปก่อนกะว่าจะหายทันแต่สุดท้ายหายไปทันก็เลยกลายว่าเราไม่ได้ใช้เลยนะครับสำหรับทางสุทธิพงศ์ก็เลยเป็นเป็นอีกหนึ่งโควต้าที่ที่น่าเสียดายนะฮะที่มาแล้วไม่ได้เล่นเลยนะครับผมอ่ะซึ่งก็เซตที่สองเนี่ยทีมไทยค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีกว่าแล้วก็ไต้หวันเองพอเขาแพ้เซตแรกมาปุ๊บเซตสองเขาก็จะ ดูหงอยๆเนี่ยเล่นก่อยๆกันนิดนึงนะฮะแล้วก็ทีมไทยชนะไปในเซตที่สองนะครับที่คะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบห้า คะแนนนำไป สองศูนย์ นะครับพอเซตที่สามเนี่ยกลายเป็นฝั่งของไต้หวันเขาออกตัวได้ดีในช่วงต้นเกมนะฮะทีมไทยเราเองก็ อาจจะตะกุกตะกักกันนิดหน่อยนะครับจนกระทั่งสุดท้ายในลุงปาก็ตัดสินใจเปลี่ยนนะนะเอาสนจิตลงมาเอาธนทัศน์ลงมาก็เปลี่ยนมือเซตแล้วก็เปลี่ยนทางด้านของบีหลังนะคือจริงๆผมว่าถ้าเราใช้ตัวหลักเล่นมันก็มีปัญหาหรอกเราจะสู้ได้แล้วแต่กลายเป็นว่าพอเด็กเขาโดนนำไป สองศูนย์ แล้วเซตสามเขาก็เหมือนเล่นแบบไม่กดดันไงเขาก็เล่นไปตามสไตล์ตามฟอร์มของเขานะฮะซึ่งกลายเป็นเราเองที่ผิดพลาดกันเองอะเกมรับเสียบ้างนะครับเกมรุกก็ตีไปติดบล็อกเขาบ้างตีออกบ้างนะฮะแล้วก็จังหวะต่อวงต่อบอลก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับผมก็กลายเป็นว่าบอลมันสูสีนะฮะแต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งเข้าเข้าสู่สักประมาณกลางกลางเกมไปปลายเกมเด็กเขาก็เริ่มหลุดแล้วไต้หวันเขาเริ่มหลุดเริ่มมีข้อผิดพลาดกันเองเริ่มรับเสิร์ฟเสียกันเองนะฮะกลายเป็นทีมไทยก็ฉีกแต้มหนีไปได้ในช่วงท้ายเกมแล้วก็เอาชนะไปนะครับที่คะแนน ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ นะครับในเซตที่สามก็ทำให้แมตช์นี้เราชนะไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับผมที่คะแนน ยี่สิบห้าต่อ สิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ คะแนนโดยรวมก็ถือว่าเราทำได้ดีแต่ว่าด้วยความที่วันนี้ต้องอย่างว่าคู่แข่งก็ไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งมากนะครับไต้หวันก็เป็นเด็ก ยู ยี่สิบ ไปได้เลยทำให้แบบวันนี้เราโชว์ฟอร์มไม่ได้ดีแต่ว่าถ้ากลายเป็นว่าเป็นทีมที่ดีกว่านี้ล่ะเออฟอร์มของเราจะเป็นยังไงเพราะผมมองว่าแมตช์เนี้ยเราก็ถือว่าทรงๆนะไม่ได้แบบว่าโอ้เล่นดีจ๋าเลยขนาดนั้นนะฮะ เป็นว่าก็ฟอร์มโดยรวมยังส่วนตัวเท่าที่มองยังรู้สึกว่ายังไม่ได้ดีมากก็คงต้องไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปนะฮะมองในอีกมุมนึงแล้วอาจจะเล่นมาสามแมตช์ติดแล้วนะฮะอาจจะอาจจะเหนื่อยล้าหน่อยเราถึงเมื่อวานเราใส่หนักกับทางด้านของคาซัคสถานมาด้วยเนาะเออมองในแง่ดีแล้วกันนะครับก็ทีมชาติไทยชนะในแมตช์นี้ก็เข้าสู่รอบชิงอันดับที่เก้านะครับผมรอบนี้เป็นรอบจัดอันดับเก้าถึงสิบสองนะใครชนะไปชิงที่เก้าใครแพ้จะไปชิงที่สิบเอ็ดนะครับซึ่งผลอีกคู่นึงเนี่ยนะครับอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์นะเป็นฟิลิปปินส์ที่ชนะอินโดนีเซียมาได้สามต่อหนึ่งเซตนะครับทำให้คู่แข่งของเราในรอบชิงอันดับที่เก้าเนี่ยจะเป็นฟิลิปปินส์นะครับอีกหนึ่งทีมคู่แข่งในโซนอาเซียนนะครับผมซึ่งก็อินโดนีเซียเล่นดีนะเออเป็นเด็ก ยู ยี่สิบ แต่ว่าเล่นดีมากแต่ว่าฟิลิปปินส์เขาก็ยังมีทีเด็ดที่ขาดที่ดีกว่านะก็ชนะไปแล้วแบบฟิลิปปินส์นี่โอ้โหเจอเด็กยังเหนื่อยนะฮะทีนี้เดี๋ยวมาเจอกับเราในรอบชิงอันดับเก้ารอดูว่าฟอร์มการเล่นจะเป็นยังไงซึ่งไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยเท่าที่ผ่านมาเราแพ้ฟิลิปปินส์ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับในการแข่งขันซีเกม สองพันสิบเก้า นะฮะที่บ้านของฟิลิปปินส์เองส่วนที่เหลือเนี่ยเจอกันมาทีไรเราก็เป็นฝ่ายชนะไปได้ทุกครั้งเลยนะครับรวมไปถึงในปีที่แล้วเนี่ยเราเจอเขาในการแข่งขันซีวีลีกที่บ้านของฟิลิปปินส์นะตอนนั้นเราเป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดสำรองชุดสองเลยกันเออเป็นชุดสองที่เราส่งไปเล่นเพราะว่าชุดใหญ่ของเราเนี่ยติดการแข่งขัน Challenger Cup ที่กาตาร์เนาะสมาคมก็เลยต้องส่งชุดสองไปเล่นก็ชนะฟิลิปปินส์ไป สามสอง นะในบ้านของฟิลิปปินส์เองนะฮะก็ถือว่าคือถ้าดูจากฟอร์มโดยรวมอ่ะดูจากผลงานดูจากตัวผู้เล่นเราดีกว่านะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดูในสนามเนี่ยไม่รู้ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งแต่โดยรวมผมเชื่อว่า น่าจะผ่านได้นะฟิลิปปินส์เออน่าไม่น่าจะแบบหนักใจมากสักเท่าไหร่รู้ไปถึงมันเป็นชิงอันดับเก้าแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เอาจริงผมมองว่าเกมในเซตสามอ่ะส่วนหนึ่งเราก็ไปแผ่วกันเองด้วยแหละคือด้วยความที่ว่าเราเรามองดูแล้วเราเจอเด็กแล้วเกมเรานำไป สองศูนย์ แล้วเซตสามมันก็เลยอาจจะดูเอื่อยๆนิดนึงนะเพราะฉะนั้นก็ต้องกระตุ้นตัวเองนิดหน่อยนะฮะนักกีฬาจะได้แบบว่าผลงานของเรามันจะออกมาสวยงามแต่ยิ่งชนะเท่าไหร่มันไม่มีผลอะไรแล้วไงมันเป็นแค่รอบจัดอันดับไปแล้วแต่ก็เอาจริงก็ไม่อยากให้แพ้ <laughs> ก็อยากให้ให้ทำผลงานอย่างเต็มที่อะเนาะผมก็จะได้แบบมีความสุขกันนิดนึงเพราะว่าปีนี้ทัวร์นาเมนต์ของเรามันน้อยก็อยากให้เล่นในแต่ละเกมให้มันดูดีให้มันดูน่าประทับใจเพราะว่านี่จะเป็นนัดสุดท้ายของ เอ วี ซี Challenge Cup แล้วนะนะฮะสำหรับทีมไทยนะครับผมเพราะหลังจากนี้เราเราจะได้พักอีกสักประมาณ สองสาม เดือนเลยก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขัน ซี วี League นะครับสอง สองสัปดาห์เลยนะครับผมสำหรับเกมรอบชิงอันดับที่เก้าเนี่ยจะแข่งขันในวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับผมในเวลา สิบแปดนาฬิกานะส่วนคู่ชิงอันดับที่ สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นอินโดนีเซียเจอกับไต้หวันนะครับแข่งขันในวันที่เจ็ดเหมือนกันเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเล่นก่อนนะชิงที่สิบเอ็ดส่วนชิงที่เก้าจะเล่นเป็นคู่ที่สองนะอ่ะเดี๋ยวรอติดตามเชียร์ตามชมกันได้สำหรับทีมชาติไทยของเราเหลืออีกหนึ่งเกมและใน เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราวอลเล่ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ